เกลได้จริงเหรอพี่เก่ง
จริง
พี่เกลมันไหน
ปวดเบ้าตาอ่ะ
แก้ว
เรื่องดูแลแขกให้เป็นหน้าที่ตัวเอง
อันนี้ไป พรุ่งนี้ถ้าเรากลับมาเราจะเจาะมุกทันไหมพี่จุ๋ม
ผ่าน เจ็ดร้อยคน จะปล่อย
ทันไหมมันจะปล่อยยังไงเราไม่มีที่นี่ปล่อยแล้ว ติ๊กต็อก เราปิว
ก็ดึงตะกร้าไปนู่นน่ะ ดึงตะกร้าได้ไหมครับ
จะ
ร่างสอง
ไม่หมายถึงว่าได้ไหมพี่พี่จุ๋ม
ทำอะไรอ่ะ
เราทันเนาะ
หมายถึงว่าทำอะไรคะ
เจาะมุกอะ
ทันสิ
อ๋อจออ๋อจอนึกว่าเปิด
จะมุกทันสิแป๊บเดียวเอง เปิดเปิดนะ
เนาะ
อ๋อนึกว่าจะไอ้นี่ เหลือเท่าไหร่นะเจ็ดร้อย นายบอกว่าเอาให้หมด
ขายเองไหม
ได้ พี่เอาแบร์ไปด้วยนะ เดี๋ยวนี้ก็ต้อง อันนี้เขาเขาอันนี้
ไหนเขาขู่เหรอ
เขาไม่ได้ขู่เขาคลาง ลูกแม่ พี่แดงลูกแม่ เออ หนู
ไม่เห็นหน้าพี่เก่ง
อะไรวะ
คือนี่เรารักกันกี่โมง
รัก
เขาพี่เก่งอุ้มนะ
รักแบบคูณ
เขาขู่หนู
คือแปลว่าอะไรเอ่ย
แก้วแก้วเป็นไรอะลูกฮะ
คือแปลว่าอะไร เธอเขย่าเขาเขาก็ทำเสียงเนาะ
ใช่แต่ถ้านอนเขาไม่ทำ
ไหนลองทำใหม่ดิ
ก็ให้เขาทำทำไมล่ะเขาก็คนก็นึกว่าไม่รักพี่สิ
แม่ลูกแม่เอง ฟันเป็นอะไรอะเหมือนฟันหักว่าฟันหน้า
ฟันห่างฟันตอนต้องดัดฟัน
ไหนขอดูหน่อย ขอแม่ขอดูฟันหน่อย
ต้องดัดฟันลูกฟันล่าง
ไหนแม่ดูฟันน้องดิว้ายฟันน่าเกลียดมาก
เห็นบอกต้องดัดฟัน
ฟันน่าเกลียด
ฟันมันซ้อน
ฟันกลางหายไปไหนอะ เป็นอะไร โรคจิต
อ่านอนก็ไม่เป็น
เจ๊ฉันมีโค้กแล้วไปซื้อเร็ว
เดี๋ยวซื้อเลย
หน้าโปรไฟล์มันกินได้เลย แต่ยังไม่ได้โค้กไง ยังไม่ได้ทำคลิปไง
มันโต๊ะผิดอ่ะ
เออมันกำลังดีเนาะ
เห็นป่ะพี่ว่า
ร้อยหกสิบบาท
นอนหงายหายใจไม่สะดวก อันนั้นมาจากบ้านหมดแล้วนะลูก เห็นป่ะใช่ไหม ที่ว่าเขาไม่ชอบนอนหงาย
เขาไม่ใช่ไม่ชอบนอนหงาย
อันนี้ดูสิลูก
เขาขู่อยู่ดีพี่เก่งเขาขู่ตัวอื่น
เขาขู่แก้วแก้วมาให้พี่เขาก็เลยขู่
เขาขู่ตัวใช่ไงเขาขู่ตัวอื่นเขาไม่ได้ห่วงพี่พี่เก่งเนาะเขาจะนอนตักคนเดียว เราอย่าเข้าใจในผิดผิดพี่เก่งบางทีหมามันก็ไม่ได้แบบรักเราขนาดนั้น
เข้าใจว่าเราเขารักเราเราก็มีความสุขจบ ดูดูนี่ แต่ละคน
ไง ไง
ในบ้านในบ้านในบ้านตรงเนี้ยไม่ไม่รวมหม่อมเป็ดอะข้างล่าง ไม่รวมอยู่ เอาเฉพาะตรงเนี้ยเราใช้บ้าน
ขัดแก้ว ถึงจะขู่ยังไง
ถึงจะเห็นไหม พี่จุ๋มถึงจะขู่ยังไงก็แกเรา
เราขู่ได้เหรอ
ขู่วะ
ไม่ไม่ลงไม่ลง แก้วไม่ไม่ขู่
เค
พอกันนะหลานก็เหมือนกัน
เคทำหรือเปล่า ว่าไม่ขู่
ทำไมนะ
รักแก้ว
เขาถึงจะถึงจะถึงจะขู่ยังไงก็รักแกว
ร้อยวันพันปีไม่เป็นนะทำไม
เป็นไรไม่รู้ช่วงนี้เป็นไรไม่รู้ไม่แต่มันอารมณ์
เออ หรือว่ามันห่วงที่นอนเหรอ
ไม่รู้
ไม่เราปล่อยให้นอนทั้งวันเลยนะ
เออหรือมันเครียดวะ
เครียดอะไร
แก้วนอน
คำถามคือ
แก้วนอน
ชีวิตตื่นมากินเดินเล่นอยู่ในบ้านไม่ไม่มีความเครียดอะไรเลย
ไม่แล้วตอนนี้นอนสบายสุดไม่มีใครยุ่งด้วยนะนอนบนเตียง
หรือมันห่วงที่นอนวะไม่แล้วมันเห็นพวกผาเออไม่มันห่วงที่นอน
ที่ อ๋อ นอนห้องนู้น เออใช่
ไม่แล้วมันเห็นผาตรงนู้นมันวิ่งพูดไปเลยนะพุ่งมาไปหาผาเลย
น่าจะผมที่นอนห้องนู้นเป็นไปได้
เขาหนาวเขาจะหนาวไหมบุ๋มอะเขาหนาวหรอ
ร้อนมากตอนนี้
จริงๆ
ข้างนอกคือร้อนสุดๆพุ่งสั่นเห็ดโคนนะนี่มากินอ่ะ
จำไว้น้องไม่ชอบคิตตี้
พี่ไม่ชอบคิตตี้
ไม่ชอบไม่ชอบหมีเนยไม่ชอบสีชมพู
ไม่ชอบหมีเนยไม่ชอบสีชมพู
จำไว้
จำไว้นะลูก ห้ามเอาเข้าบ้านเด็ดขาด
ไปไปดิ
ใครโทรอีกแล้ว
แก้วไม่เคยไปไหนเพราะว่าแก้วไม่คุ้นหน้าตา
ยังไม่ได้ออกจากบ้านเราจะออกจ้า
กำลังจะ
ใช่
อ๋อ ไม่ใส่แล้ว
โอเคค่ะพี่พีท
มาถึงจะไปนอน ตอนนี้
พี่เก่งของเรากี่โมง
อืม
สี่โมงเหรอ
สี่โมง
ตาเออ
สตาร์ทรถเลย
พี่นัดสี่โมง
ห้านาทีสายสาม
พี่นัดสี่โมงนี่กี่โมงละ
สามโมงห้าหก
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
ไม่หาแล้วพี่นัด
เราลงเลยอะไรเนี่ยไป
ทำไมอ่ะ
ตายแล้ว
เอาของเฮ้ยอันนี้ไปกินในรถด้วยเรียกของกินที่สุด
พี่นัดหนูสองโมงครึ่ง
ทั้งหมดเลยเหรอ
เออ
ตายแล้วพี่ก็สามโมงกว่า
นี่ของกินทั้งหมดเหรอ
เออหนูก็คิดว่า
ห้าโมงแล้วเหรอ
แต่กี่โมงแล้วจุ่มนะกี่โมงค่ะปิดประตูด้วยเหรอ
ไปเร็ว พี่พีทโทรมาก็ว่าทำไมเสียงนิ่ง
เออ
ได้แล้ว
แล้วแอปลูกกินหนูแอปอยู่
ตายแล้ว
เป็นเป็น
กำลังจะ
ตายหาแล้ว
เอาไปไปไหมไม่เอาของใส่กระเป๋าเร็ว
เอาน้ำให้พี่ขวดนึงไป
พี่ก็ไม่ได้เล่นพี่ก็สองโมงครึ่งมายา
ไปเอาน้ำก่อน
นั่งเล่นแป๊บแป๊บแป๊บอะไรก็ไม่รู้
เนี่ย
ตายแล้ว
รถ
ตายตาย
พระเจ้าคุ้มครอง
คุ้มครองหนูด้วยเถอะ
กี่โมงแต่ตรงมันแล้วค่ะ
เอาพี่เก่งพี่เก่ง
ไม่พี่มาพี่นัดอยู่สองโมงครึ่งจุ่มเอา
พี่เก่งพี่มาแล้ว
ตัวใครตัวมันนะคะ
นี้เก่งเอาสองโมงครึ่งเออของน้องมีอะไรอีกจุ่ม
หมดแล้วค่ะมีแค่กระโปรงกระเป๋า
แล้วก็
เนี่ยค่ะ
ไม่ขึ้นลูก
มาเอาเอาดีออมา แล้วหนูถือน้ำถือกระเป๋าน้ำ
ไรอยู่โชว์ไปทางมันจุ่มนุ่น
ไปเร็ว
แบกเข้าบ้านลูกตายห่า
พี่ป้าก็
ไปไหม
ไปมานะคะ แล้วหมาก็ดูวุ่นวายพวกเราเนาะ
มานี่แก้วไม่ไป
พีเปิดประตูหน่อย
อย่าเอาไปลูกแก้ว
อ่ะ
ประตูหลังค่ะ
เจ้าทายผูกหน่อย
ประตูหลังเลย
ฮะ
เจ้าทายผูกเสือฝัน
ไม่ใช่ประตูหน้าได้แล้วตายห่าแล้ว
เออเออ มีเนยอย่าลืมกระเป๋ามีเนยนั่งไปเอามามาพี่เอาโทรศัพท์มาพี่
เอาตรงกลางค่ะ แล้วก็ที่ของไว้ก่อนถูก
งานงอก แปดร้อยคนไปไหม อย่าลืมเปิดพัดลมให้มาเด้อ กระเป๋าจุ่มมาขึ้นยังแจ๊
ขึ้นแล้ววางไว้บอร์ดจุ่มแล้ว
งานงอกแล้ว
ตายหาไปให้ดูเวลา
เกินเวลาแล้วพี่พีท แป๊บนะคะคุณแม่
ฉันก็ไม่ได้เร่งเลย
ก็
จุ่มกระเป๋าน้ำไปยัง
จ๋า มาแล้วนี่ไง
กระเป๋าน้ำกระเป๋ากาแฟ
กาแฟเอาแต่กาแฟมา กระเป๋าไม่ได้เอา
กระเป๋าเอาน้ำมาแล้วใช่ป่ะ
มาแล้วค่ะนี่เนี่ย
กระเป๋าส่วนตัว
กระเป๋าส่วนตัวอยู่นี่
ของจุ่มมาแล้ว
ของจุ่มมาแล้ว
เป็ด
เป็ดอยู่นี่เป็ดไม่ต้องอาหารยิบเวียน
อาหารเป็ด พาพ่อมาเลยลูก
แวะเว็บเดียวนะคะเวียนหัวนิดนึงคุณแม่ โอ้ย
ไม่มีหมูในที่ไหนแล้ว
หมดแล้วพี่แก
หมูแล้วใช่ป่ะเอาไว้แห้งนะเราค่อยใส่
เก้าร้อยคนบอกเขาถูกจำกัดนี่หว่าคุณบุ๋ม ยังยังยังไม่รีบ เกิดอะไรขึ้นคะ คุณพี่นัดสี่โมงออกบ้านสี่โมงค่ะคุณแม่ เขายังไม่จบกับของเขา เราปิดรถไปก่อน จุ่มไปไหนครับไปบ้านคุณพีทค่ะคุณแม่ แม่แม่ค่ะไปบ้านคุณพีทค่ะแต่ตอนนี้พี่แอบพี่นั่งรอคุณไปดีกว่าทำเนียน เขาจะได้รีบมา กระเป๋าใส่แมวส สวยน้องว่ากระเป๋าเดินทางอ๋อใช่ไหม เป็ดจะร้องทำไมลูก เนี่ย ก็บอกนึกว่าห้าโมงไหม ยังคุณแม่เขายังไม่รีบ เขายังไม่มา ไป ใช่ค่ะไป ไปไปมามาค่ะเพราะว่าคุณบุ๋มช่วงนี้งานเยอะแบบ อยู่นี่ไปเดี๋ยวก็นี่แล้วค่ะ เดี๋ยวก็ได้ย้ายไปอยู่นู่นถาวรนะคะ เดี๋ยวปิวอีกอยู่รถ ยศยังยังไม่วิ่งอุ้ยหนึ่งพันคน พี่จุ๋มลงคลิปยังคะลงแล้วค่ะ ไปดูด้วยนะคะคุณแม่ ใช่เปลี่ยนไม่ค่อยออกจากบ้านร้องเลย ในเดือนไหนยังไม่รู้เลยค่ะน่าจะใกล้ๆแล้วค่ะ เอาตะกร้าออกมีตะกร้าไม่มีแล้วนะคะคุณไม่มีตะกร้าไหม มีไหม เดี๋ยวนะดูก่อนแป๊บนึง จุ๋มไม่เห็น
ไม่แฟนสีขาว
ไม่มีแล้วค่ะ อะไรนะ
ให้ให้มาแก่
ไม่แขวนเสื้อใช่ อุ้ยหนึ่งพันหนึ่งร้อย
โอ๊ย
ไปแล้วเมื่อกี้คนลงตอนนี้มัน
มีครับ
เราลงไหมอ่ะ
บายบายทุกคน
จุ่มเอามาม่า
ไปแล้วนะคะ
คุณเทใส่ถังไหมคะอันนี้
ถังมันแตกปะเห็นแวบๆนี่ไงข้างหน้า
เหรอ ไหนอ่ะ อ๋อเออ
เอานิสัยไม่ดีเลยบาย